รู้หรือไม่ Jeff Hardy นักมวยปล้ำจอมบ้าบิ่น เคยคิดจะจุดไฟคาสังเวียน Jeff Hardy นะฮะยังได้เผยความคิดสุดบ้าบิ่นของเขาอีกครั้งหนึ่งที่ไม่เคยได้เผยให้ใครทราบมาก่อนนะครับ ว่าเขาเนี่ยเคยมีความคิดที่จะปล้ำในแมตช์ที่มีการไต่บันได และก็จุดไฟติดบันไดให้ลุกท่วมไปเลยนะครับผมเนี่ยจะพูดเรื่องหนึ่งที่ผมไม่เคยได้ไม่เคยเลยนะไม่เคยได้พูดกับใครเลยแล้วก็แทบจะไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้เลยด้วย ซึ่งก็เป็นไอเดียที่ผมเสนอในการขึ้นปล้ำแมตช์ไต่บันได ซึ่ง <laughs> เป็นไอเดียที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ดังนั้นครั้งนี้เนี่ยผมจึงจะพูดว่าความคิดของผมเนี่ยเป็นการปิดฉากแมตช์ไต่บันไดหรือแมตช์ TLC หรืออะไรก็ตามที่มีบันไดอ่ะขอแค่มีบันได แต่มันจะเป็นบันไดปกติก็ไม่ได้ มันจะเป็นบันไดไม้แทน และบันไดไม้เนี่ยจะราดด้วยน้ำมัน และใช่นั่นแหละ ผมจะจุดไฟ <laughs> ผมจะจุดไฟใส่มัน ผมต้องการให้ไฟลุกแบบลุกท่วมบันไดไปเลยอ่ะ ความคิดของผมเนี่ยคือระหว่างที่กำลังปีนขึ้นไปคว้าแชมป์เนี่ยแล้วก็ให้แบบมีคนจุดไฟเผาบันไดซะแล้วไฟก็ลุกท่วมบันไดไปเนี่ยนั่นก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมไม่ได้แชมป์หรืออะไรก็แล้วแต่หรือร่วงตกลงไปแล้วก็หรือไม่ก็แบบถ้าจะได้แชมป์ก็แบบกระชากแชมป์หลุดลงมาตอนที่ยืนอยู่บนบันไดไฟมันก็เป็นความคิดที่อยู่ในหัวของผมนะ ซึ่งโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะไม่มีหรอกแต่ว่าใครจะไปรู้เลยว่าจะจริงหรือเปล่าผมเคยเสนอความคิดนี้ไปเมื่อหลายปีก่อนนะใช่ผมคือนักมวยปล้ำคนนั้นเองแหละที่จะขึ้นไปยืนอยู่บนบันไดที่มีไฟลุกผมอยากทำจะตาย แต่ความคิดนั้นก็มันก็ถูกปฏิเสธไปทันทีเลยนะ เรียกได้ว่าใจกล้าโดยแท้ครับท่านผู้ชมครับบ้าบิ่นจริงๆสำหรับชายผู้นี้สมกับเป็น Jeff Hardy ไหมล่ะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะฮะอยากจะเห็นภาพแบบนี้ให้เป็นบุญตาสักครั้งดีไหมครับ